เอาละครับ เดี๋ยวพาไปติดตามการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกับการเปิดตัวแอปพลิเคชัน OIC Protect ครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ OIC Protect ตอบโจทย์การคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยของประชาชนแบบไร้รอยต่อในทุกมิติครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและติดกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ หรือว่าคปภ.ยกระดับการให้บริการประชาชน เปิดตัวแอปพลิเคชัน OIC Protect เพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้านการประกันภัยในทุกมิติ ครอบคลุมครบทุกกระบวนการ และเป็นช่องทางในการเข้าถึงระบบจัดการเรื่องร้องเรียน การไกล่เกลี่ยออนไลน์ การติดตามเรื่องร้องเรียน การนัดหมาย และการแจ้งผลการดำเนินการ พร้อมทั้งการบริการแจ้งข้อมูลข่าวสาร โดยประชาชน ผู้ไกล่เกลี่ย และอนุอนุญาโตตุลาการนะครับ สามารถเข้าใช้งานผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบสมาร์ทโฟน ทั้งระบบ iOS และ Android สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จาก App Store และก็ Google Play Store ครับ
โดยเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน OIC Protect บนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ประชาชนสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบ เพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนด้านประกันภัยค่ะ และสามารถแก้ไขข้อมูลนะคะ รวมทั้งแนบไฟล์เอกสาร เพื่อเรียกดูข้อมูลเรื่องร้องเรียนได้นะคะ ตรวจสอบสถานะเรื่องร้องเรียน ตรวจสอบสถานะไกล่เกลี่ยค่ะ ตรวจสอบสถานะอนุโยขออภัยค่ะ อนุญาโตตุลาการ เข้าร่วมประชุมออนไลน์ได้นะคะ รวมถึงการนัดหมายไกล่เกลี่ย เปลี่ยนแปลงวันนัดหมาย แล้วก็การยืนยันเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยได้เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศค่ะ หรือว่าสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ หรือจะติดต่อสำนักงานคปภ.ภาคสาม ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ หมายเลขค่ะ โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง แปด ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันในการอำนวยความสะดวก
ครับ
ให้กับผู้ที่ต้องการติดต่อทางคปภ.ได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะได้ลดเรื่องของเวลาแล้วก็ขั้นตอนในการที่ต้องเข้าไปติดต่อด้วยตัวเองนะคะ
อา ครับ